ขาดทุนหุ้นล้านกว่านะครับ จะทิ้งจะถือหรือจะถัวดีนะครับ ฟังคลิปนี้คุณอาจจะมีแนวทางในการบริหารต่อนะ ผมมีความรู้ดีๆ และสัมมนาฟรีให้ดูรายละเอียดได้ที่หน้าโปรไฟล์ของช่องนะครับ มีหลายๆคนนะครับเคยทักเข้ามานะครับว่าขาดทุนหุ้นอยู่ตอนนี้ค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับ บางคนก็ไปถึง เจ็ด หลักนะ ก็ถามว่าเราจะทิ้งหุ้นนั้นดีนะครับ จะถือต่อไปรอมันกลับมานะครับ หรือว่าจะถัวมันดีนะครับคำตอบง่ายๆนะ เราต้องดูอย่างนี้นะครับถ้าพื้นฐานของธุรกิจนั้นเนี่ยดีนะครับ แล้วการที่มันลงมาเนี่ยเกิดจากปัจจัยชั่วคราวนะครับ คุณสามารถที่จะถัวเพิ่มได้ เพราะตอนที่ราคามันลงเนี่ยอาจจะเกิดจากการที่ตลาดเขาตกใจนะครับ การเข้าไปซื้อในตอนที่ราคามันลงเนี่ยอันนี้ก็อาจจะเป็นโอกาสของเราเนาะนะครับ แต่ถ้าเราไม่มีงบเพิ่มแล้วนะครับ เราก็อาจจะถือเอาไว้เฉยๆ อันนี้คือถ้าหุ้นนั้นดีนะครับคือหุ้นดีเป็นยังไงนะ ก็รายได้ของเขายังเติบโตนะครับ กำไรของเขายังดีอยู่นะครับ และหนี้สินของเขาไม่ได้เพิ่มอย่างเห็นได้ชัดนะ อันนี้เราก็ได้ทั้งถัวและถือนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเรามีเงินสดพอไหมนะครับ แต่ถ้ามันไม่ได้เป็นอย่างที่ผมพูดมานะครับ การยอมคัดลอสตอนนี้นะครับ เพื่อย้ายเงินของเราไปสู่สินทรัพย์ที่มันดีกว่า สินทรัพย์ที่มีอนาคตกว่านะครับ อาจจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่านะ ถ้าเราขาดทุนอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเราจะต้องรอให้มันเติบโตขึ้นมา สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เราถึงจะเท่าทุนนะครับ ถ้าคุณขาดทุน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุณต้องรอให้มันเติบโตขึ้นมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณถึงจะกลับมาเท่าทุนนะ ยังไม่นับถึงกำไรเลยนะครับ เพราะฉะนั้นการยอมเจ็บนะครับในครั้งเดียวแล้วเราก็ค่อยแบ่งเงินไปนะครับ สู่สิ่งที่มีอนาคตดีกว่า จะทำให้พอร์ตของคุณฟื้นขึ้นมาได้ด้วยนะครับ